คำคมสร้างแรงบันดาลใจ ความรับผิดชอบคือสิ่งที่เปิดประตูสู่ความเสรี ความรักไม่จำกัดโรงหนุน ความทุกข์เป็นครูที่ดีที่สุดของความปราชัย ความสำเร็จเริ่มต้นที่จุดที่คุณรับความล้มเหลว และยืนยันตัวเอง ความบรรเจิดไม่ใช่การแสดงตัวเอง แต่เป็นวิธีที่คุณให้แสดงในการกระทำของคุณ ความมุ่งมั่นเป็นกุญแจที่ทำให้ความฝันกลายเป็นความเป็นจริง ความสำเร็จมาจากการเริ่มต้นและคงความเร็ว ความคิดสร้างสรรค์สร้างโอกาสและความกระตือรือร้นสร้างความเป็นจริง ความทรงจำเป็นสำหรับการเรียนรู้และเติบโต ความรักและความกรุณาสร้างความสุขในทุกวัน ความสำเร็จมาจากการเปิดใจเปิดประสาทให้เสี่ยงและผิดพลาด ความคิดบวกไม่ใช่แค่สถานะความใจ แต่เป็นกุญแจที่เปิดประตูสู่โอกาส ความกระตือรือร้นคือแรงบันดาลในการตามติดความฝันของคุณ ความเข้าใจสติปัญญามาจากการยินดีที่จะเรียนรู้จากผู้อื่น ความสำเร็จมาจากความก้าวหน้าและการเสี่ยง ความรักในตัวเราเป็นการรักที่มีค่าที่สุด ความเชื่อในตัวเราเป็นแหล่งพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความมุ่งมั่นมาจากความมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำ ความอดทนเป็นพลังที่ทำให้ความฝันกลายเป็นความเป็นจริง ความสุขมาจากการยินดีที่มีสิ่งที่คุณมี ความสำเร็จมาจากการทำสิ่งที่คุณรัก ความมุ่งมั่นไม่มีวันหยุดนิ่ง ความสำเร็จไม่มาจากการลองครั้งเดียว มาจากการไม่ยอมที่จะล้มเหลว ความร่วมมือสร้างความสำเร็จ ความทรงจำเป็นสำหรับการเรียนรู้และเติบโต ความเป็นจริงมาจากการทำและไม่ใช่การแสดง ความทุ่มเทในงานของคุณเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จไม่มาจากความสุขอาย มาจากความล้มเหลวและการเรียนรู้ ความเพียรอุดมคือความร่วมมือของทุกคน ความคิดอ่อนโยนทำให้โลกเป็นสถานที่ดีขึ้น ความเชื่อมั่นสร้างความก้าวหน้า ความสำเร็จมาจากการทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ความสำเร็จมาจากการเปิดใจเปิดประสาทให้เสี่ยงและผิดพลาด ความสามารถที่เรามีมาจากการพยายาม ความสำเร็จมาจากการรับทุกโอกาส ความคิดบวกสร้างโอกาสใหม่ ความมุ่งมั่นเป็นกุญแจที่ทำให้ความฝันกลายเป็นความเป็นจริง ความรักในตัวเราเป็นพลังที่มีค่าที่สุด ความเชื่อในตัวเราเป็นแหล่งพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความมุ่งมั่นมาจากความมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณทำ คำคมเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจ